Punsook House สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทุกคนมาทำแยมสตรอเบอรี่คีโตค่ะ ทำง่ายและก็อร่อยมากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำกันฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง สามร้อยสามสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลหล่อฮังก๊วย สี่สิบ กรัมนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนที่จะนำขึ้นไปตั้งไฟค่ะ น้ำตาลหล่อฮังก๊วยเหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักหรือว่าสำหรับคนที่เป็นเบาหวานสามารถทานน้ำตาลหล่อฮังก๊วยของเราได้เลยนะคะ แล้วก็เขาให้รสชาติความหวานคล้ายๆน้ำตาล ที่มีความนัวอร่อยกว่าพวกหญ้าหวานอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนตัวเราชอบมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆคนเข้าไปแบบนี้นะคะ แนะนำว่าถ้าน้ำเขาเริ่มเหนียวขึ้นแล้วแบบนี้นะคะ ให้คนตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็อย่าลืมปาดตรงขอบๆด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะพอเนื้อสตรอเบอรี่เขาเปื่อยแบบนี้ แล้วก็น้ำแห้งเหนียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคนเร็วๆหน่อยนะคะ แล้วก็เราจะใส่น้ำเลมอนลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ เลมอนจะทำให้แยมของเรามีรสชาติที่อมเปรี้ยวขึ้นนะคะ แล้วก็สีของแยมก็จะเงาสวยค่ะ ได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ มีความหนืดแบบนี้ตามที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเขาไปเทใส่ในโถที่เราจะบรรจุเลยนะคะ เราจะใส่ลงไปในตอนที่ร้อนๆเลย เพราะว่าเราจะใช้เนื้อสตรอเบอรี่ความร้อนของเนื้อเขานะคะ ในการฆ่าเชื้อของโถเก็บเลยนะคะ แยมสามารถเก็บในตู้เย็นได้ สามถึงหก เดือนเลยนะคะ ถ้ายังไม่เปิดนะ ถ้าเปิดรับประทานแล้วนะคะ แนะนำว่าควรรับประทานให้หมดภายในสองสัปดาห์ค่ะ เพราะเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ เสร็จแล้วก็วางคว่ำไว้แบบนี้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ รอให้เย็น แค่นี้เราก็จะเก็บเข้าตู้เย็น แล้วก็เก็บไปทานได้นานๆเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากทุกคนอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย